ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังขิปเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังขิปเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา มณิโชติระโส ยะถา สพาอิติโย วิวัน ชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเมภวะตุอัน โยสุขีเทคายุโกภวะมิอภิวาทนาสีลิน จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง พลันติอาทาสิเม อากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเป นางทักขินางทาชาโปเพกตมนุสรังนาหิรุณนางวาโส ยาวันยาปริเทวนานตังเปตานามัต ยาเอวังเตทันติยาตโยงอายัญจะโคทักขินาทิน สังฆามหิสุปฏิทิตาเทคาราตังหิตายาจั นาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะยัง เปตานาโปชาจักตังอุลาราพลันจะเพโคนมโนปทินังอัม หิปนยังปสุตังอนาปกันติอาคโตเวปสันนานังอัม ธัมมังวิชานตังอาเคพุทเทปสัน นางทักขิเนยเยงอนุตตเรงอาเคธัมเมปสัน วิราโคปัสเมสุเขงอาเคสังเคปสัน นางปุญญาเขเตงอนุตตเรอาคาสมิง นางทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวัน จยโสเกติสุขังพลังอาคาสทาตาเมธาเวงอา มสมาหิโตพรหมวิหารธรรมโพโตมโนโสวาอาคาปันปโมทติติ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ